พี่หนุ่มฟินแลนด์หรือพี่หนุ่มแคปหมูนะฮะไล่เดือดผู้เจ้าขาหลังจากโดนพาดพิงว่าเป็นแอดมินเพจนะฮะที่เชื่อมโยงนะฮะที่เว้าให้นะฮะเออน้องคนหนึ่งนะฮะบ่จบบ่สิ้นหลังจากนะฮะเป็นกระแสข่าวหลายอันหลายอย่างเนาะเฮ็ดให้หลายๆคนหลายๆท่านเข้าใจว่าอ่าเพจเพจที่แซะบ่หยุดเนี่ยนะฮะเป็นโค้ดแอดมินนี่คือพี่หนุ่มนะฮะพี่หนุ่มฟินแลนด์หรือพี่หนุ่มแคบหมูโรงงานแคบหมูของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองโอ้เจ้าค่ะนะฮะเพิ่นก็ได้ออกมาเว้ามาอธิบายว่าโตเพิ่นนั่นบ่ได้เป็นคนบ่ได้เป็นแอดมินนะฮะแล้วก็เพิ่นก็ยื่นเอาหลักฐานมาให้เบิ่งนำนะมุเจ้าขานะคะตรงนี้มันเป็นข้อมูลหลังบ้านนะคะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเด้อนะฮะแนะนำนะฮะไปเบิ่งที่อ่าไลฟ์สดของพี่หนุ่มนะคะอืมข้อมูลหลังบ้านเพิ่นเพิ่นเอามาให้เบิ่งนะฮะสมหญิงกสิบ่เอามาให้เบิ่งแต่นะคะสำหรับที่สมหญิงนะฮะอ่ามีเพจหนึ่งเพจสองเพจสามเพจนะคะสมหญิงนะคะ เชื่อนะคะและก็เห็นนะคะในสิ่งที่เพิ่นเอามานำเสนอว่าเพิ่นบ่ได้เป็นแอดมินเพจเพจนั่นแน่นอนนะคะและเพิ่นก็ยังอธิบายด้วยว่านะบอกไว้เลยว่าเพิ่นบ่ได้มีปัญหากับอ่าพี่จุนหรือบ่าวผู้ไทยสตูดิโอนั่นเองนะผู้เจ้าขาเพิ่นก็ได้บอกแล้วว่าเพิ่นไม่มีอะไรติดใจบ่ได้มีอีหยังผิดใจกันเลยนะฮะแล้วก็อ่าและเพจของ อ่าพี่หนุ่มแคบหมูเนี่ยเออแอดมินกับพี่จุนก็เป็นแอดมินคือกันหมู่เจ้าขามีปัญหามีหยังพี่จุนก็เป็นคนอ่าแก้ไขอีหยังให้นะฮะเพิ่นบ่ได้มีปัญหาอีหยังกันเลยนะฮะยืนยันได้ว่าสิ่งที่เห็นนะบ่เป็นความจริงเด้อนะฮะทุกคนที่เข้าใจว่านะฮะพี่หนุ่มเป็นแอดมินเพจเพจที่นะฮะแซะบ่หยุดนะฮะเชื่อมโยงสิ่งนั้นสิ่งนี้บ่หยุดขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อเพจเพิ่นเด้อนะคะเดี๋ยวมันสิมีปัญหานะคะเออสมหญิงกับบ่อยากอ่ามีปัญหากับผู้ใด เบื่อนะผู้เจ้าขาบ่อยากไปเที่ยวโรงพักและสันทอนะฮะแล้วก็ให้ คิดคำนวณเอาว่าเฮาหมายถึงผู้ใดตรงใดนะคะขนาดพี่หนุ่มเพิ่นออกมาเว้านะเพิ่นก็ยังบ่ได้เอ่ยชื่อนะคะและก็ให้ทุกคนนะฮะเข้าใจใหม่เด้อหมู่เจ้าขานะฮะหลังจากทุกอย่างมันจบภายในค่ายแล้วนะครับบอบบิดก็สั่งลูกน้องทุกคนว่าจบไปแล้วแยกย้ายกันทำมาหากินแล้วอย่าไปเอ่ยถึงกันอย่าไปว่าให้กันหมู่เจ้าขาโดยประมาณนี้ทุกคนก็ได้หยุดทุกคนก็ได้ต่างทำต่างหน้าที่ นะคะนะฝากไว้นำพี่หนุ่มเพิ่นก็ฝากมาว่าให้เป็นกระบอกเสียงนะฮะกระจายให้แน่ว่าซั่นว่านะฮะสมหญิงก็ได้เห็นก็ได้อ่าเบิ่งไลฟ์สดของเพิ่นนะฮะก็ได้เข้าใจแล้วว่าเป็นลักษณะนี้นี่นี่นี่เนาะค่ะที่สมหญิงเว้าสู่ฟังและข้อมูลหลังบ้านเพิ่นก็เอามาให้เบิ่งแล้วข้อมูลตรงนั้นมันก็คือความจริงหมู่เจ้าขาผู้ใดเป็นแอดมินเพจใดนะคะเฮาจิ้มเข้าไปแล้วมันก็สิเลี่ยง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 มาให้เบิ่งเลยว่าผู้ใดเป็นของไผนะคะอยู่ใน list นั่นบ่มีหมู่เจ้าขาหมู่เจ้าสิลบออกก็บ่ได้เด้นะคะในระบบมันก็สิเด้งเข้ามาอัตโนมัติอยู่ดีหมู่เจ้าขาฝากไว้นำเด้อค่ะเด้อ